สวัสดีเจ้า ก่อนที่จะไปทำ ก่อนที่จะไปหยากินเนาะ <laughs> ก็มาเอาของใส่ในกล่องไว้ก่อน เพราะว่ากลัวแมลงมันเข้าไปเจาะเนาะ ก็มีไอ้อย่างนี้ Power Go แล้วก็เม็ดทานตะวัน ถั่วไอ้อย่างนี้แหละเจ้า สมศรีก็ใส่กล่องใส่กล่องไว้ เพราะมันจะหยุดเดือนหนึ่งเนาะ มันได้ใจก็กลัวแมลงจะเข้าไป เพราะว่ามันมีคนอยู่เนาะ ก็เลยต้องมาเก็บใส่กล่องไว้ ปิดฝาไว้ ถ้าเอาใส่ในไตไว้ก็กลัวเขากลัวแมลงในบ้านนั่นแหละ ตอนนี้มันมีล็อกแต่ว่ากันไว้ เพราะว่ามันมีคนอยู่เนาะ ก็เลยเอามาใส่กล่องไว้เจ้า ก่อนที่จะไปย่ากินเสร็จแล้วก็จะมาทำความสะอาดจั่นวางของ อันนี้คือแป้งมันของฝรั่งเนี่ย เหมือนของไทยเลย ถ้าไว้อยู่ต่างประเทศเนาะ เผื่อบางคนฮู้สามารถซื้อมาใจได้เลยเจ้า สมศรีก็จะทำความสะอาดจานวางของก่อน ก็จะเก็บจานมันวางของออกมาล้างเนาะ อันไหนล้างได้ก็ต้องล้าง อันไหนล้างไม่ได้ก็เช็ดๆเอา อันนี้เครื่อง เครื่องล้างจาน อืม คนดำมันล้างตัวบานนี่ มันเอาออก สมศรีก็ต้องเอาใส่ สมศรีตัวเตี้ยเนาะ ก็เลยต้องขึ้นโต๊ะ <laughs> อันนี้คือตะแกรงนะ ตะแกรงรองเศษอาหาร อันนี้มันเครื่องล้างจานใหญ่เนาะ สมศรีทำงานในนี้สมศรีต้องเป็นทุกอย่างเพื่อวันหนึ่งตกงานขึ้นมาอย่างนี้เนี่ย เครื่องล้างจานตอนแรกก็ไม่เป็นหรอกว่าเนี่ยจะได้ลูกพี่สอนเดียวเดียวน่ะ สมศรีก็จำเอา เหมือนทำอาหารเหมือนกัน บางคนถามสมศรีเนี่ยจะได้ เอ่อ เรียนหนัง เรียนมากำได้เรียนเจ้าครูภาครักจำทุกอย่างสมศรีจะจำเอา หนังสือภาษาอังกฤษก็อ่านได้เจ้า แต่เป็นสอนเตี้ยสมศรีก็จะจำเอา แต่กำอูเนี่ยเวลาอูเนี่ยอู้ยากเนาะ จะเจาะจะไม่ค่อยจำ จะจำยาก จะถามตลอดลูกพี่ก็จะสอนตลอดเจ้า เปิดก็อดทนกับสมศรีเหมือนกันเนาะ ตั้งห้าหกปี <laughs> เข้าปีที่เจ็ดละ เจ็ดปีแล้วเปิดอด เปิดเขาก็อดทนกับสมศรีเหมือนกันเนาะ <laughs> ภาษากำได้ ก็ทำงานไปเปิดได้ตั้งเจ็ดปีแล้วนะ อันนี้ก็เก็บของเข้าตีเจ้า ของที่สมศรีอะเนาะ เอาออกมาตะกี้จะก่อสมศรีก็ต้องเลี้ยงมันเรียบร้อย เพราะว่ามันได้เลี้ยงปีไหนเนี่ยสองเตี้ยจะเนี่ยช่วงพักร้อนกับสิ้นปี คริสต์มาสสมศรีก็จะเนี่ยหันเตี้ย นี่แหละทำความสะอาดมากับได้ทำทุกวันเนาะ ปีละสองเตี้ยอย่างนี้แหละ มันต้องทำเพราะว่านี่มันหยุดเดือนหนึ่งก่อนเนาะ อันนี้ลูกพี่ทำ วันนี้เป็นอาหารมังสวิรัติเนาะ อันนี้พาย พายสลัด มีผักโขม มีชีส มีไข่ มีไอ้หยาเปิ่นนะ มี มีอย่างสักอย่างนี่แหละ อืม ลูกพี่เป็นคนยากเนอะ แกก็อบเนาะ ลูกพี่อยากกิน แหมคนทำสลัด สมศรีก็มาถ่ายให้พอเนาะ มาจ่วยมันตั้งโต๊ะ อันนี้มันทำสลัด กำเดียวสมศรีจะไปทำอาหาร ทำแซนด์วิช อาหารกลางวันให้พนักงาน เออ ให้ห้องประชุม หน้าที่สมศรีนะ สมศรีทำความสะอาดตะกี้เสร็จแล้วเนาะ อันนี้สลัด มันเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์เนาะ มันต้องมีหลายๆอย่าง อันนี้คือถั่วบดเจ้า ส่วนมากจะเป็นถั่วเนาะ อันนี้คือฟอบรรยากาศคนยำหมาเนี่ย แหมสิบนาทีจะมีคนมากินข้าวละ สมศรีก็ต้องไปตั้งโต๊ะ จนลูกพี่ตั้งโต๊ะก่อนเจ้า เสร็จแล้วสมศรีจะมาทำแซนด์วิชเนาะ อันนี้ไปถึงห้องประชุม อันนี้สำหรับคนตีกินมังสวิรัติเนาะ สมศรีก็เอาซอสทาแล้วก็เอาสลัดวาง อันนี้ถั่วบดที่สมศรีตักใส่นี่คือถั่วบด อาหารมังสวิรัติมีสองจาน เสร็จแล้วก็ใส่บวบอบ เอาเรียงไว้ อันนี้ลูกพี่เปิ้นเอาอะหยังมาใส่ให้แหม อืม เสร็จแล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่แตงกวา แล้วก็ใส่อะโวคาโดเจ้า มังสวิรัติ อันนี้แซนด์วิชหรือว่าอาหารกลางวันเนาะ เดี๋ยวจะว่าแซนด์วิชยังหมาน้อยๆ มันมีหลายอย่างเนาะของฝรั่งไง เสร็จแล้วก็ใส่พริกหยวก ใส่แครอทดอง เสร็จแล้วเจ้า ตอนแรกจะเอาวางตรงๆมันวางไม่ได้ก็เลยมันงามก็เลย เอาวางเฉียงๆฝามันเลย เสร็จแล้วเจ้า แลบเนี่ยก่อน เพราะว่ามันเสร็จก่อนเกินชั่วโมงเนาะ ก็แลบก่อน เดี๋ยวรีเซพชันเขาจะเข็นไปเองบนห้องประชุม เสร็จแล้วก็จะมาทำแซนด์วิชไก่เจ้า อันนี้ทาซอสลงไป นี่แหละอยู่กันสามคนก็จะเปลี่ยนหน้าที่จะช่วยกันเนาะ หน้าที่มันมีหลายอย่างเนาะทำอาหารเนี่ย เสร็จแล้วก็ใส่สลัดลงไป อันนี้แซนด์วิชไก่ อันนี้ไก่ ไก่เปิ้นก็เอาไปต้มกับไวน์เนาะ ลูกพี่ ไวน์ขาวแล้วก็ใส่ ใส่หยังนี่ ใส่เกลือกับพริกไทยอันน่ะ ของฝรั่งอาหารฝรั่งมันจะมีหยังนัก ขอให้มีเกลือกับพริกไทยเถอะ เสร็จแล้วก็ใส่แตง แตงกวานะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเจ้า มันทำหลายจานเนาะ ใส่พริกหยวก ก็คล้ายๆกับอันตะกี้แหละ อันนี้ใส่แครอทดอง เช็ดให้มันสะอาดก่อน เสร็จแล้วก็ใส่เบคอน ต้องแยะให้มันเหมือนๆกันนะ เหมือนทั้งเหมือนทั้งงามเหมือนกันนี่แหละ อันนี้เจ้าเสร็จแล้ว เอาเบคอนวาง อาหารกลางวันในห้องประชุมนะ เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วก็มาทำความสะอาดต่อ อันนี้มาทำความสะอาดพื้นห้องกาแฟเนาะ ก่อนจะกลับบ้าน ทำอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็มาทำความสะอาด เหลือถูพื้นนี่แหละเจ้า เหลือตู้เย็นยังไม่ได้ล้างเนี่ย <laughs> ตู้เย็นต้องล้างอาทิตย์หน้า เพราะว่าของมันยังมีอยู่เนาะ เพราะอาทิตย์หน้าต้องทำกับข้าวให้มันอยู่เจ้า ตอนนี้ไปก็จะเหลือตู้เย็นกับหน้าเตา หน้าเตาไฟ เดี๋ยวลูกพี่แกจ่วยวันสุดท้ายอะ นอกนั้นก็ทำเสร็จหมดแล้วอะ ก็สบายสบายแล้ว งานก็ไม่ค่อยหนัก กลับบ้านเร็วเจ้าช่วงเนี้ย กลับประมาณบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งก็ถึงบ้านละ สมศรีก็ถูพื้นเนาะ ทุกวันก็มีคนไปทำความสะอาดแหละ แต่เขา เขาทำเหมือนเขาทำ เขาจะ ปีไหนเขาทำเตี่ยสองเตี่ยก็เป็นธรรมดาเนาะ
อ้าเสร็จเรียบร้อย ทำความสะอาดชั้นวางของ พื้น